สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา
YoungTayGa
เจ
อย่างนี้ต้องชงแล้วแหละ มุกชงเหล้าอ่ะ
อย่าลืม
วันนี้พวกเราก็จะมาทำรูมทัวร์กันเนาะ
ที่ห้องคนนี้
ซึ่ง ใช่ ซึ่ง เราพักกันที่นกฮูกนะ อันนี้ก็จะเป็นนกฮูกโครงการหนึ่ง มีนกฮูก
ใช่แล้ว
โครงการหนึ่งที่เดียวนะ ถ้าเป็นนกฮูกอื่นก็จะเป็นนกฮูกสองนกฮูกสามนกฮูกสี่
ต้องขับ
ไปดูกันเลยจ้ะ let's go
ป่าไม่ได้ขัด
ห้องเรานะบอกเลยว่าประตูนี้มันก็จะทำแบบพิเศษหน่อย ซึ่งเราเอามือทาบมันจะเปิดได้เลย
ช่างกล้า มันก็กล้าเล่นนะ
นี่ก็ ภายในห้องแล้วนะคะ เข้ามาทุกคนก็จะเห็น หันมาทางหน้านี้ก็จะเห็น โต๊ะ อ่านหนังสือ โต๊ะกินข้าว โต๊ะเรียน โต๊ะนั่ง โต๊ะนอน โต๊ะ ทำทุกอย่าง นะ นี่เราจะทุกอย่าง ตรงนี้มันก็จะเป็นชั้นไว้วางของมากมายไก่กอง เราก็จะวางอะไรมากมายไก่กอง ตรงนี้มันก็เป็นโต๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือสมุดนะทุกคน ซึ่งมันไม่มีหรอก เพราะว่าเราไม่ได้เรียนในมอไง นี่นะมันก็จะมีเก้าอี้สองตัวใช่ไหม นี่
อันนี้เก้าอี้
อันนี้เก้าอี้พิเศษ อันนี้เก้าอี้ไม่ได้สำหรับคนนะ มันสำหรับ เจ้าของห้อง
ไม่ไป
ก็ จบกันที่โต๊ะอันนี้ หันมาที่ฝั่งนี้ มันก็จะ
ขอพูดว่า
ตรงนี้ก็จะเรียกว่าโซน
โซนบำรุง
ทุกอย่าง
หนังหน้า
แต่ว่าไม่ได้ใช้นะ เนี่ยเห็นเต็มๆเนี่ยไม่เคยใช้เลย
เพราะว่า
กลัวหมด
มีไว้ใช้ เอ้ยไม่ใช่มีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้ใช้จ้าอ๋อ
อันนี้ก็บอกใช้จริงนะ แล้วก็นี่จะเป็นมงเป็นหมวกของพ็อปของวัยรุ่นนะตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะทุกคน
เก็บแอร์เมสไว้ในลังด้วยนะ
รองเท้านี่มันก็จะแบบ มันไม่ใช่มีแค่ตรงนั้น มันก็จะมีตรงนี้ด้วยทุกคน
แล้วมันก็จะ แล้วมันยัดด้วย
คือ
คือเป็นของคนถ่ายด้วย
บอกเลยว่า มันเป็น คือเราเหมือนแบบเราเป็นกิ้งกือเราก็จะแบบมีเยอะหน่อย เราเป็นกิ้งกือเราก็จะมีของเยอะหน่อย
อ่า
นะ
โซนที่
ก็ปล่อยกันช่างมัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดพัดลมก่อนร้อนมากไม่ไหว
ไปไหนต่อ เราต้องบอกว่าโซนที่หน้า
ไม่ต้องพูดว่าเป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์
ของ ห้องนี้
โอเค
ก็คือโซฟาตัวนี้นะคะ
คือไฮไลท์ดู texture การนั่ง เราจะได้แบบว่า
เนื้อผิวสัมผัสของโซฟานี้นะมันจะมีความหยาบ
คือช่างไม่ได้ตั้งใจทำเราทำเอง
ความนุ่ม อันนี้มันมาจากจิตรกร ขนปุย สองตัวนะอย่าไม่อยากเปิดผ้าห่มนะเพราะว่ามันเลียวไป อ่ะเห็นข้างๆเขา ว่าแบบผ้าปูเราจะซื้อเผื่อไงซื้อเผื่อโตวันที่แม่ซื้อเผื่อเราโตไงนี่ที่จริงอ่ะมันเรียบร้อยได้ก็เพียงแค่แบบเรายัดลงไปอ่ะนะเรียบร้อยได้เห็นแล้วทุกคน
ร้อย นี่เรียน
เรียบร้อยก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเตียงใช่ไหม
เปิดไฟโชว์หน่อย
ทุก คนอาจจะแบบเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยขวดน้ำวางไว้ทำไม
ของเพื่อน prop
มันเป็นอันนี้มันเรียกว่ามันเป็น prop ในการปิดไฟทุกคนเนี่ย
มันเป็น prop น้ำไม่ได้เข้านะแต่เข้าก็ได้ถ้าดัง
ปลั๊กไฟมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็แบบเรานอนใช่ไหมพอเรานอนสาธิต พอเรานอนเราก็จะแบบเฮ้ยเอื้อมมือไปไม่ถึงอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะใช้อันนี้แหละ
เป็นอุปกรณ์
ที่จริงอันนี้ต้องกินให้มันเหลือไว้เท่านี้มันถึงจะแบบใช้ง่ายใช้ง่าย
เฮ้ย
อันนี้ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะมันจะหนัก เหยียบนิดนึงเหยียบนิดนึงแล้วเราก็ นี่ก็คือเพนท์เฮาส์ในเพนท์เฮาส์อีกทีหนึ่ง
อันนี้เพนท์เฮาส์ของแท้
อันนี้เพนท์เฮาส์เจ้านายไง
เดี๋ยวลงก็
เขาจะแบบ
ไปต่อ
นี่เป็นทีวีที่ตั้งโอ้นี่ไม่มีฝุ่นเลยนะเพราะอะไรเช็ดเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
บอกเลยว่าโครงการอื่นไม่มีประตูแบบนี้
เลื่อนจ้ะ ห้องอื่นก็ไม่มีประตูแบบนี้
ใช่ มีห้อง 409 ห้องเดียวเท่านั้น
บอกชื่อห้องทำไมบอกเลขห้องทำไม
จะเป็นของจิปาถะของเราจานเจิมถ้วยเชยนี่ก็คือเว ประมาณอันนี้ประมาณครึ่งปีแล้วออกกำลังกายได้2 เดือนไม่ออกไป
ถ้า
ครึ่งปีก็เลยยังเหลือ
ทุกคนต้
บอกเปิดมาคือแบบ
องตั้งใจดู
ใช่
เนี่ย
แทมแทมเต
ส่วนสุดท้ายของหอพักเอ้ยเพนท์เฮาส์เรานะทุกคนก็คือระเบียงบอกเลยว่าระเบียงก็
วิวดี
ระเบียงนี่ทำจากเหล็ก
เหล็กนี่เหล็กนี่ทำจากไอ้นี่เลยนะ เหล็ก
มึงอย่ามาล่าเลย
ไม่ที่กัปตันอเมริกา
โอ้โห
ไทเทเนียมเหรอ ไม่ใช่
อันนั้นมัน
ไทเทเนียมก็เป็น
มึงก็บอกว่า
ไวเทเนียม
เก่งมากเก่งมาก
ไทเทเนียม
ตรงนู้นจะเป็นฟิตเนสนะ
ใช่ค่ะซึ่งเมื่อก่อนเรา
ฟิตเนส
ก็ไปบ่อยอยู่นะคะ
เมื่อก่อนเราคือวันเว้นวัน
ฟิตเนสเหรอ เฮ้ยบ้าบอโหพูด
ค่ะ
นี่ถึงกับเดินเข้าห้องแล้วนะคะ
อะไร ไม่มีอะไรมาก
อากาศก็อย่างนี้แหละปกติ
อากาศเย็นสบายไม่
อืม
เราปกติ
เย็น คลิปที่งงๆถ้าหายอีกก็จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
ไม่
เหมือนคลิปที่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งก็รอดูกันต่อไปค่ะ
เราดูต่อไปว่าเราจะได้ถ่ายไหมคลิปที่แล้วที่เราถ่ายแต่งหน้าปุ๊บเปลืองเครื่องสำอางมาก
ขอโทษยอด subscribe เราทุกคนนะที่แบบรอผลงาน
มีคนรอผลงานเราแบบ
ประมาณ
เยอะมาก3
10
คน
3 ล้านคน
ไม่10แค่10มันเยอะอยู่นะ อันนี้ก็พูดก็ไม่มีอะไร
ก็
มาก
penthouse tour ของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าใครสนใจโครงการนี้ ก็อะไรอ่ะ
กดไลค์กดไลค์
เออ นั่นแหละกดอะไรก็กดก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็
กดไลค์
อยากดูก็ดู ไม่ดูไม่ต้องดู
อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ดูเถอะค่ะ นะคะ
ไปแล้ว
ไม่มี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย